สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สู่รายการ Seed Channel นะครับ เพาะเมล็ดพันธุ์ภูมิปัญญานะครับ ออกอากาศสดผ่าน Facebook Live ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ สำหรับวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราถือว่าเป็นรายการปฐมฤกษ์นะครับ ครั้งแรกนะครับที่ทางกลุ่มงานสื่อสารองค์กรกองวิชาการและแผนงานนะครับ ได้ดำเนินการจัดรายการ Seed Channel เป็นวันแรกนะครับ รายการนี้นะครับต้อง บอกก่อนนะครับ เราจะนำเสนอสาระดีๆนะครับ ของศาสตร์การแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกนะครับ ให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะครับ ได้รับชมกันนะครับ เราจะออกอากาศสดนะครับ ทุกวันอังคารของทุกสัปดาห์ต่อจากนี้ไปนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรานำสาระดีๆ องค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้าน การแพทย์ทางเลือก มานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าพิเศษเลยนะครับ ใครที่มีอาการป่วยด้วยโรคเบาหวานนะครับ หรือน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ หรือว่าจะมีโรคอะไรที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรตัวนี้นะครับ ต้องติดตามชมกันนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับ จากท่านอาจารย์บุษราภรณ์ธนสีลังกูรนะครับ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการจากสถาบันการแพทย์แผนไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ มานั่งอยู่กับผมณขณะนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเอ็ก
ครับ ขอเรียกว่าพี่หนิงหรืออาจารย์หนิงแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะได้
เพราะว่าวันนี้เราจะมาอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับ ว่าเราจะมาพูดถึงสมุนไพรนะครับ ที่มีส่วนสำคัญในการลดน้ำตาลในเลือดนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ มะระขี้นกนะครับ ผักพื้นบ้านอาหารเป็นยาครับ พี่หนิงครับ มะระขี้นกเนี่ยตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับ เขามีความวิเศษหรือมีสรรพคุณอย่างไรในทางการแพทย์แผนไทยครับ
น้องเอ็กรู้จักมะระขี้นกไหมคะ
รู้จักครับ ผมเคยเคยได้ยินมาอยู่กรมเนี้ย ก่อนหน้าที่จะมาอยู่กรมนี้เมื่อสิบปีที่แล้วไม่รู้จักนะครับ แต่พอมาอยู่ที่กรมเนี่ย รู้จักมะระขี้นกเป็นตัวแรกเลยของสมุนไพรทุกๆตัว
อืม คืออาจจะมีบางท่านนะคะยัง
ครับ
ยังแยกยังยังไม่รู้จักว่ามะระขี้นกเนี่ยคือมะระมันมีสองอย่างคือมะระขี้นกกับมะระจีน
อืม ครับ อ่า ครับ
บางคนก็ยังสับสนตัวไหนคือขี้นกตัวไหนจีนนะคะ
ครับ
คือถ้ามะระ จีนเนี่ยลูกจะยาวๆเลยที่เราไปทำแกงจืดเนาะ
อืม อ๋อที่ที่ยัดไส้หมูอ๋ออันนั้นคือมะระจีนใช่ไหมครับตรงนั้น
ยาไส้ใช่ใช่ แต่มะระขี้นกเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้ครับตามนี้เลยนะครับ
เชียวเนี่ยตะปุ่มตะป่ำนี่คือตัวนี้ค่ะที่เราจะมารู้ประโยชน์ของเขา
โอ้ขนาดต่างกันเยอะเลย
เยอะมากค่ะแล้วก็รวมถึงความเข้มข้นต่างกันด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่าต่างกันยังไง
อืม ครับ
จริงๆแล้วมะระขี้นกเนี่ยจะมีการใช้มาเป็นนับพันๆปีแล้วค่ะน้องเอ็กซ์
เป็นพันปีเลยเหรอครับ
พันปีเลยค่ะตั้งแต่แถบเอเชียนะคะแอฟริกาละตินอเมริกา
อืม อืมครับ
รวมถึงประเทศอินเดียเนี่ยการแพทย์อายุรเวทนะคะเขาใช้มะระขี้นกรักษาเกี่ยวกับพวกโรคตับนะคะโรคเบาหวานรวมถึงโรคเกาต์ข้ออักเสบด้วยนะคะ
อืม อืม
ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยมะระขี้นกนะคะจะมีรสขมเย็น
ครับ
ซึ่งแพทย์แผนไทยเขาจะรสยาเนี่ยมันสามารถบ่งบอกถึงสรรพคุณของสมุนไพรตัวนั้นได้
อืม
ถ้ารสขมมันจะรักษาพวกโลหิตแล้วก็น้ำดีช่วยเจริญอาหารประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ถ้ารสเย็นก็จะเป็นการลดความร้อนในร่างกายแก้แผลร้อนในอะไรต่างๆได้
นี่ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ว่าใช้รสของสมุนไพรรักษาอาการ
ใช่ค่ะแล้วก็
ถูกไหมครับอย่างอย่างมะระขี้นกที่ถือว่าเป็นรส
เป็นรสขมเย็น
รสขมเย็นครับ
ซึ่งตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะผลมะระขี้นกเนี่ยเขาจะรักษาพวก น้ำดีบำรุงตับนะคะแก้แผลร้อนในเจริญอาหารช่วยย่อยอาหารรักษาโรคเบาหวานขับพยาธิได้ด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อืมหือ
ในส่วนของใบของมะระขี้นกก็จะเข้ายาตำรับพวกยาเขียว
ยาเขียวเหรอครับ
ใช่ค่ะยาเขียวแก้ไข้ลดไข้
อ๋อ
เมล็ดเข้าตำรับพวกโลหิตเป็นพิษโรคตับ
นี่นี่นี่ขนาดนี่มีมีเมล็ดอีก ในนี้ก็ยังรักษาอาการได้อีก
ใช่ค่ะ รักษาได้อันอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในเรื่องของประโยชน์ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ
ครับ อืม ครับ โอ้โห ก็ถือว่าทั้งทั้งทั้งผลเขาเลยเนี่ย ทั้งทั้ง
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยใช่
ทั้งได้หมดเลยนะครับทั้ง คือถามว่าหยิบขึ้นมาเนี่ย ทานทั้งลูกเนี่ย คุณได้สรรพคุณทางยา
ได้ค่ะแต่เราจะมีวิธีการที่จะทานในลำดับต่อไปว่าจะทานยังไงให้ได้ประโยชน์
หมดเลยตรงนี้ ใช่ครับอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ากินอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์เกี่ยวกับมะระขี้นกตรงนี้นะครับสำหรับบางท่านอาจสนใจครับว่ามะระขี้นกเนี่ยเรามีงานวิจัยทางวิชาการอะไรที่ว่ามารองรับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยตรงนี้บ้างไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มะระขี้นกนี่มีสารสำคัญ หลายตัวเหมือนกันนะคะแต่ที่เด่นๆของเขาชื่อสารชาเรนติน
ครับ อืม
สารตัวนี้จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินของตับอ่อนนะคะรวมถึงช่วยเพิ่มการเผาผลาญของน้ำตาลในร่างกายนะคะชะลอการดูดซึมน้ำตาลบริเวณลำไส้เล็กซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นช่วยเป็นส่วนที่ช่วยรักษาเบาหวานได้
อืม ครับ ต้องบอกว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเหมาะที่จะทานเลย ตรงนี้มามะระขี้นกอย่างที่อาจารย์เกริ่นไปว่ามีสารสำคัญที่ชื่อว่าชาเลนตินตรงนี้นะครับจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องลดน้ำตาลตรงนี้
เหมาะมากค่ะเหมาะมาก ค่ะตัวนี้เด่นมาก
เขามีงานวิจัยออกมาตรงนี้
มีงานวิจัยนะคะว่าสารตัวนี้รักษาเบาหวานหรือว่าลดน้ำตาลได้จริง
ครับ
มีการทดลองทั้งในสัตว์ทดลองก็มีในผู้ป่วยเบาหวานก็มีนะคะ
อืม ครับ
โดยเขา ให้ให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทานมะระขี้นกวันละ สองพัน มิลลิกรัม
สองพัน มิลลิกรัม
เห็น สองพัน ไม่เยอะนะคะ น้องเอ็กซ์สองพัน
ครับ
นี่แค่ สอง กรัมเองขีดหนึ่ง
สองกรัมครับ
ขีดหนึ่งนี่เป็นร้อยกรัม
อืม
นะคะ ให้รับประทานติดต่อกัน หก เดือน
ครับ
หลังจากนั้นติดตามผล พบว่าไม่มีอาการข้างเคียงที่ร้ายแรง และก็ไม่เป็นพิษต่อตับ ซึ่งตอนนี้บ่งบอกได้ว่ามีความปลอดภัยในการรับประทานไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นยา
อืม ต้องแต่ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานมะระขี้นกเหมือนกันตรงนี้นะครับซึ่งเราจะทานอย่างอย่างที่ผมได้เกริ่นไปว่าเป็นผักพื้นบ้านอาหารเป็นยา
ใช่ใช่ค่ะ
การทานอาหารเป็นยาตามศาสตร์การแพทย์พื้นบ้านครับพี่หนิง เราจะรับประทานอย่างไร ให้แบบว่ามีส่วนที่ว่าไปลดน้ำตาลในเลือด หรือว่าช่วยอินซูลินเกี่ยวกับเรื่องตับอ่อนตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วถ้าทาง รับประทานแบบไม่ง่ายเนาะกินเป็นผักเรารับประทานเป็นผักแกล้มได้คือใช้มะระขี้นกสดอย่างเงี้ยค่ะลูกเขียวๆอย่างนี้เลยนะคะไปลวกวิธีการลวกมันต้มน้ำเดือดๆแล้วผ่าเอาเมล็ดออกก่อน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะคะเอามะระใส่เข้าไปในเดือดๆไม่ต้องนานนะคะไว้สักครู่
ครับ
ถ้านานเนี่ยสารสำคัญมันจะหายไปก็ตักออกแล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริก
อืม คือต้มห้ามนาน
หรือว่า
ห้ามทิ้งแช่ไว้เลยอะไรอย่างนี้
ห้ามนานค่ะห้ามนาน ไม่ต้องเปื่อยค่ะไม่ต้องเปื่อย
อ๋อ ไม่ต้องเปื่อย ให้ให้พอพอกลางๆเนาะนิ่มนิ่มสักนิดนึงได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ให้สียังเขียวอยู่ก็นิ่มนิดเดียว
ครับ
ไม่เละ
ครับ ผมถามนิดนึงครับพี่หนิง กรณีว่าถ้าเราจะทานแบบสดแบบไม่ได้ผ่านการนึ่งเนี่ย รสชาติของเขาจะออก
มันจะขมมากไม่ขมอย่างเดียวค่ะเหม็นเขียว
ประมาณ ขมมากเลย เหม็นเขียวคือทานไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับยากต่อการรับประทานสดมากเลย
ทานไม่ค่อยได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับ ก็เลยต้องรับประทานอย่างที่พี่หนิงแนะนำมาตรงนี้นะครับ ทานแหนมกับกับอาหารนะครับ จิ้มกับน้ำพริก
ค่ะ
อันนี้ว่าถือว่าเราเป็นการรับประทานแบบว่าเป็นอาหารเป็นผักพื้นบ้านตรงนี้
หรือเราจะเอาไปยัดไส้เหมือนมะระจีนก็ได้นะคะ
อืม ได้เหมือนกันเหรอครับ
ได้เหมือนกันหรือว่าจะเอาไปผัดกับไข่หั่นเล็กๆผัดไข่ก็อร่อย
อืม ครับ
หรือว่าทางอีสานบ้านบ้านของพี่หนิงเองอะค่ะเขาจะไปแกงอ่อม
ครับ แกงอ่อม
เขาจะใช้ทั้งยอดยอดมะระเขาเรียกผักไห่ผักผักใส่
อืม ครับ
นะคะรวมกับผลเล็กๆเนี่ยเอาไปอ่อมอร่อยมาก
โอ้โห ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งนะครับแต่ละภูมิภาคบางทีเขาก็ทานต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เกี่ยวกับเรื่องมะระขี้นกตรงนี้ของบ้านพี่หนิงเอาไปทำเป็นแกงอ่อมตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ่อม
ก็ทานแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่อง
ลดน้ำตาลได้
ประสิทธิภาพลดน้ำตาลได้เช่นกัน
มีอีกอันนึงค่ะในเรื่องของงานวิจัยเนี่ย
ครับ
มีความน่าสนใจในเรื่องของมะเร็ง
อืม หึ
ก็คือเนื่องจากว่าตัวชาเรนตินนะคะ
ครับ
มันช่วยเพิ่มการเผาผลาญน้ำตาลและชะลอการดูดซึมน้ำตาลบริเวณลำไส้
อืม
คือความหวานและน้ำตาลเนี่ยอีตัวมะเร็งนี่ชอบมากชอบความหวานเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายเรา
ครับ อืม
ความหวาน
ฟักใหญ่ของแม่บ้าน
สารมะเร็งหรือว่าเซลล์มะเร็งมันอยู่ในร่างกาย
มีแค่นี้ค่ะน้ำ
คือว่าเขาไปดักจับตัวน้ำตาล
มีน้ำน้ำผึ้งมีไหม อันนี้เราไม่ได้ใส่
ประมาณนี้ไหมครับ
แต่เวลาพูดถึงมี
นะครับแล้วก็ช่วยแบบว่า
ตัดต่อกันไปหา
มีอะไรปรุงของใบบัวบกมาลูก
เขาชอบ
น้ำตาลน้อยลงในร่างกายของ
พักใหญ่ของแม่บ้าน
เป็นสารกลายเป็นโปรตีนมะระจาก
เครื่องปรุงใบบัวบกมีไหม มีแค่นี้ค่ะน้ำ
จากจาก
มีน้ำน้ำผึ้งมีไหม
เพราะฉะนั้นการแพร่กระจายของ
อันนี้เราไม่ได้ใส่
ร่างกาย
แต่เวลาพูดถึงมี
มะเร็งนี่อยู่ในร่างกาย
ตัดต่อกันตายหา
มีอะไรปรุงของใบบัวบกมาลูก
การแพร่กระจายของ
ต้องบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าช่วยยับยั้งน้ำตาลที่เป็นสาเหตุที่อาจจะไปเป็นมะเร็งในอนาคตได้เช่นกันนะครับ
ใช่
ตรงนี้ก็
นอกจากนั้นมีอีกงานวิจัยหนึ่งมันช่วยต่อต้าน เอช ไอ วี ด้วยนะ
อืม
เมล็ดแก่ของมะระขี้นกอะค่ะ
ครับ
คือเขาตรวจเพราะว่ามีสารโปรตีนชนิดหนึ่งในเมล็ดเนี่ย
อืม
ช่วยต่อต้าน เอช ไอ วี ได้
อืมอันนี้ก็ถือว่า
นะคะอันนี้ก็พอประมาณ
เป็นเป็นงานวิจัยที่ว่าเขาทำกันอยู่นะขณะนี้นะครับว่าการรับประทานนะครับ
ใช่ค่ะเป็นงานวิจัยแล้ว ค่ะ
หรือว่ากินอย่างอย่างที่เขาวิจัยนี่เขาเขารับเขาเอาไปทำเป็นลักษณะเป็นแคปซูลหรือว่าเป็นเป็นเป็นผลอย่างนี้ครับพี่ส่วนใหญ่
ค่ะ เขาใช้เป็นสารสกัด
อ๋อสารสกัดซึ่งสกัดออกมาแล้วเป็นเป็นผงเป็นอะไรอย่างนี้แล้วเอาไปอัดแคปซูลแล้วก็ให้ผู้ป่วยทาน
ส่วนใหญ่ค่ะ ค่ะเป็นผงใส่แคปซูล ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเก็บเป็นงานวิจัยตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าอัดอย่างนั้นสารเข้มข้นจะมากกว่าทานเป็นเป็นแบบผลใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ครับก็ถือว่าอันนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วไปก็คงจะรู้นะครับว่าการรับประทานมะระขี้นกเนี่ยที่จะได้สรรพคุณทางยาสูงสุดเราต้องรับประทานอย่างไรให้ได้ผลนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่อาจารย์หนิงได้บอกไปตรงนี้นะครับว่าเราควรรับประทานอย่างไร แล้วก็มีงานวิจัยอะไรที่ออกมารองรับตรงนี้บ้างนะครับ ต้องบอกว่านอกจากประโยชน์ของมะระขี้นกนะครับเราก็มีข้อจำกัดเช่นกันในการรับประทานนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ข้อจำกัดตรงนี้ครับอาจารย์เราจะดูอย่างไรหรือว่าเราต้องเลือกอย่างไรที่จะเลือกรับประทานมะระขี้นกได้อย่างมีประสิทธิภาพและฤทธิ์ทางยามากที่สุดครับ
ค่ะ สมุนไพรทุกตัวเนาะนอกมันมีประสิทธิผลที่ดี
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องมีข้อควรระวังในการใช้
ครับ
มะระขี้นกเช่นกันค่ะ เห็นประสิทธิผลเยอะๆ เรากินลูกดิบๆอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นสุกเหลืองอย่างนี้
ครับ อืม อืม
ห้ามรับประทานนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ที่เรียกว่าซาโปนินสูงมาก
ที่ อันนี้พอพออ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกันอันนี้สุกของผมที่ผมถืออยู่นี่จะเป็นแบบดิบ
ดิบกินได้
ซึ่งเหมาะกับการรับประทานนะครับตรงนี้ถ้าออกเหลืองอ้อเขียวอมเหลืองหรือเหลืองอย่างที่อาจารย์หนิงถือเมื่อไหร่ไม่สมควรรับประทานอย่างยิ่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อห้ามเลยนะครับว่าห้ามรับประทานเลยเขามีข้อทำไมเขามีถ้าทานไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นครับตรงนี้
ใช่เลย ห้ามเลยค่ะ ห้ามเลย ค่ะ ถ้าทานไปจะทำให้อาเจียนท้องร่วงอย่างรุนแรง คืออาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนั้นเลยค่ะ ในตำราเขียนว่าอย่างนั้นทั้งหมดเลย เพราะว่าถ้ากินเยอะสารคือสารซาโปนินจะสูงมาก ยิ่งยิ่งสุกแดงนะยิ่งอันตรายเลยนะคะ
ครับ ที่ถืออยู่นี่ถือว่าไม่สมควรทานอย่างยิ่งนะครับดูนะครับท่านผู้ชมครับคนที่ทานมะระขี้นกผมต้องบอกเนี่ยคือข้อจำกัดเลยนะครับวันนี้ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานนะครับที่
ไม่สมควรค่ะ ค่ะ
จะได้สรรพคุณสูงสุดกับไม่ควรรับประทานเลย อย่างที่ผมถือเนี่ยรับประทานได้นะครับ แต่อย่างที่อาจารย์หนิงถือไม่สมควรทานไม่ทานอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ครับ
อีก อีกอย่างหนึ่งข้อควรระวังนะคะ เมล็ดของมะระขี้นกก็ ก็ไม่ควรจะกินเยอะเหมือนกัน
ครับ
คือเมล็ดเขาช่วยขับพยาธิได้น้องเอก แต่ว่าถ้ากินเยอะจะมีผลเหมือนลูกสุก
อืมครับ ต้องกินประมาณไหนครับอย่างนี้
ก็จริงๆลูกอ่อนๆมันเราลวกกินเป็นผักครั้งหนึ่งเราคงกินได้ไม่เกินสิบผลอยู่แล้วค่ะคือคือมัน
อืมครับ
มันไม่ค่อยจะส่งผลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าลูกสุกอย่างเงี้ย ทั้งเมล็ด ทั้ง ทั้งหมดเป็นพิษหมดเลย
อ๋อ เป็นพิษหมดเลย
ถ้าเรากินดิบนี่ไม่ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ
อืมครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเบาหวานที่กินยาควบคุมระดับน้ำตาลอยู่
ครับ
แล้วกินมะระขี้นกด้วย ขอให้อยู่ในความควบคุมของคุณหมอเป็นอย่างดีนะคะ
อืม ครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถือว่าน้ำตาลตกไปมากๆก็อันตรายเช่นกันนะครับ
ใช่เดี๋ยวตกมากเกินไป ใช่ค่ะใช่
ตรงนี้ต้องต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์ต้องบอกว่าทานถ้าคนที่เป็นน้ำตาลในเลือดสูงหรือเป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับ ก็นอกจากทานมะระขี้นก คุณก็ต้องไปพบแพทย์นะครับ
เป็นประจำ
เพื่อรักษาควบคู่กันไป ระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนไทยตรงนี้นะครับเพื่อที่ได้ผลของการรักษาออกมาดีที่สุดนะครับ
ใช่ ค่ะ
ในการลดระดับน้ำตาลในเลือด หรือผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับ นอกจากนะครับ อาจารย์ตรงนี้มะระเนี่ยถ้าสมมุติท่านใดสนใจ อยากจะทานเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาแล้วนะครับ
อืม
เป็นแคปซูลนะครับ
ค่ะ
ที่จำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดหรือร้านขายยาทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ เขาต้องเลือกอย่างไรนะครับ ซึ่งว่าจะรับประทานได้อย่างแบบว่าปลอดภัยและมั่นใจที่สุดครับ
อืม การที่เราจะดูตัวสารสกัดหรือว่าผงยาที่อยู่ในแคปซูลมัน มันจะดูได้ยากมากนะคะ
ครับ
ก็ดิฉันจะแนะนำสอง สองอย่างแล้วกันหลักๆเลยนะคะ
อืมครับถือว่าสองข้อหลักเลยที่ต้องควร
สองข้อหลักเลยปลอดภัยแน่นอน
ต้องดูต้องดูอย่างก่อนจะซื้ออย่างอย่างยิ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อแรกก็คือไปซื้อที่โรงพยาบาลที่เขามีคลินิกการแพทย์แผนไทยทั่วประเทศเลย
อืม โอ้ตอนนี้ก็มีแทบจะทุกโรงพยาบาลเลย
โอ้
ทั้งโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเยอะมากครบหมดเลยค่ะ
อ่านะครับโรงพยาบาลชุมชนก็มีบางที่ รพสตบางที่ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ มีค่ะ
ถือว่าคุณหาซื้อได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับ
หาซื้อได้ง่ายนอกจากนั้นสามารถใช้สิทธิ์การรักษาใช้สิทธิ์สวัสดิการเบิกการรักษาได้
ครับ อืม แพทย์แผนปัจจุบันสามารถสั่งให้ได้ไหมครับ
เลย แพทย์แผนยนต์สั่งให้ได้ค่ะทั้งสองทั้งสองด้าน
สั่งให้ได้ ถือว่ามะระขี้นกนี่เราอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ
อยู่ในบัญชีหลักแห่งชาติใน
ครับ
เจ็ดสิบสี่ รายการด้วยค่ะหนึ่งในเจ็ดสิบสี่
โอ้ก็ถือว่ายิ่งปลอดภัยใหญ่เลย ถ้าเข้าบัญชียาหลักตรงนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูผ่านมาในรายการตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูว่านะครับ เราถ้าเราเชื่ออย่างเรามั่นใจนะครับ ว่าเราจะซื้อยังไงรับประทานยังไง อย่างที่อาจารย์หนิงบอก สองข้อหลักเท่านั้นตรงนี้
อีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้บอกน้องเอกอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าจะซื้อของเอกชนทั่วๆไปนะคะ
ครับ อ๋อครับอีกข้อหนึ่ง อืม
ดูฉลากว่ามีเลขทะเบียนกำกับไว้เรียบร้อยไหม
อ่าอันนี้สมมุติเราไปซื้อที่ร้านขายยา
ค่ะ
นะครับ เราก็ต้องดูดูด้วยวันผลิตใช่ไหมครับ
ดูเลขทะเบียน
วันหมดอายุ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลขทะเบียนการผลิต
ทะเบียนยาสำคัญ นอกจากนั้นบางคนกลัวว่าสวมทะเบียนปลอมไหม
อืม
เอาทะเบียนนั้นค่ะ เข้าเว็บไซต์ อย.แล้วมันจะมีการตรวจสอบเลขทะเบียนชัวร์แน่นอนเช็คได้เหมือนกันค่ะใช่แล้วค่ะ
เช็คได้เหมือนกันถ้าไม่มั่นใจ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าหลากหลายละ ตอนนี้ไปทั่วประเทศเลย
ใช่ใช่
โรงพยาบาลแผนไทยทั่วประเทศก็มีร้านขายยาที่มีมาตรฐานก็ก็มีขายเช่นกันนะครับ หาซื้อได้นะครับ อันนี้ ทางเลือกเยอะแยะนะครับสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ อยากจะให้อาจารย์หนิงนะครับ ได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมในรายการ Seed Channel ของเราตรงนี้ไว้ครับ
ค่ะ ก็อยากฝากว่าถึงแม้เราจะเห็นสรรพคุณทางยาของมะระขี้นกมามากมายเลยนะคะ อยากจะแนะนำให้รับประทานเป็นอาหาร เพราะว่ามะระขี้นกเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก
อืม ครับ
ทั้งฟอสฟอรัสไนอาซิน วิตามิน เอ วิตามินซี
อืม
บำรุงผิวผมเล็บผิวเนื้อได้หมดเลยนะคะมีเส้นใยอาหารก็สูง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะประกอบอาหารนำมะระขี้นกไปประกอบในอาหารที่เราชอบได้
อืม
ที่สำคัญนะคะ อยากให้กินผักให้หลากหลาย
อืม
ไม่ใช่กินมะระขี้นกทุกวันทุกอาทิตย์นะคะใบชะพลู
อืม
ผักเลียงนะคะ
อืม
กระเจี๊ยบมอน ตะไคร้ขิงกินให้หลากหลายหลากสีสันเข้าไว้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงร่างกายได้
ครับ นั่นแหละครับ ข้อเสนอแนะดีๆในการรับประทานผักให้เป็นยานะครับ อย่างที่อาจารย์หนิงนะครับ อาจารย์บุษราภรณ์ธนสีลังกูรวันนี้นะครับ ที่มาเผยเคล็ดลับดีๆกับทางรายการ Seed Channel ของเรานะครับ วันนี้นะครับ ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ไว้โอกาสต่อไปนะครับ เราคงจะไม่ได้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องสาระดีๆกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับ
ได้
กับรายการ Seed Channel นะครับ วันนี้นะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ ผมปณิธานธรรมจำรัดนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไว้ณโอกาสนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ ในวันอังคารหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ